เอาเพิงแล้วนี่ลองเข้าไปใกล้เลยเด็กปู <c oughs> <c oughs> สบายดีเพื่อนๆเนาะมาพบเขา้าดีช่อง j k x เฮ้าข้าม j k x และสัน j k x และขัน j k x และนี่คือเซสียบพวเาเนาะเซฟผบปูส,พพสวัสดิ์จะมาเกตอาหารในมื้อนี้อ่าสวัสดิ์ในมื้อนี้พวกเฮ้าจะมาหาปูกันเนาะอ่าหรือสว่สดิ์ปูพวกนี้เนี่ยจะเป็นปูหน้าเที่ยวจะมาหากันในตามทอ่ทอตรงหน้าหรือว่าในตรงหน้าแบบนี้มก่อนจะมีปูอยู่เนาะโอเคนี่นคืออุปกรณ์ที่เราจะถือมาในมือนี่คือ นีเสียมมี่ยังต่างๆเนาะโอเคแล้วก็มีของมี่ยังเจ้าถือมาเมื่อนี้จะว่าจะเป็นอะไรนั่นลองไปหับส้มกัดป่ะนี่แหละนี่นี่คือหูปูที่ห้าวคุดลงแล้วเนาะใ,ใกล้จะถึงมาแล้วลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้น,นี่แหละนี่แหะเนื้อทาวซันได้แล้ว นี่นี่คือปูนาช่วงอ่าปูนาระยะนี่เนาะมันจะอ่าระยะนี่ก็ตกใกล้จะหอดเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนาะอ่าส่วนระยะนี่ปูมันก็จะมีน้ำม um, ันเนาะมีมันปูเต็มอยู่องมันอ่าระยะนี่เหมาะแก่การกินปูนาซึ่วาพวกข้ามาขุดกันนี่อ่าช่วงนี้ก็ใกล้จะหอดกุมภาพันธ์แล้วเนาะแต่ว่า อากาศบรรยากาศเรื่องจแถวนี้อยู่อ่ะอยู่เขตบ้านเฮ้าหรือว่าอยู่อย่างเขต่วนบดบ้านเฮ้าเนาะก่อนหนาวแล้วเนาะโอเคเฉพาะนั้นที่พวกเฮาแต่งโตกันมากคือเห็นคือว่าเสือแคนยาวนะบึงแย่งสุขภาพ นี่แหละเพื่อนๆนี่คือหูปูเนาะโอเคนี่มันจะเป็นหูแบบนี้กลมๆนี่ที่เฮากำลังจะขุดกันลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเฮาจะคุดกันเบอร์อะลองมาเบอร์เป็นยังไง ダメ Yeah. ่ทุกคนตอนนี้เนาะเยพผูเขากำลังคุดปูนะเ่ิงมาบนคุดนี่บขึ้นหมูเลยใส่จกเลย <c oughs> เ <c oughs> นี่แหละีถุงน้าเท้นจิมมีม่ และทุกคนนี่สันกำลังคุดเนาะซึ่งว่าดินในบริเวณแถวนี้เนาะก็จะเป็นดินแข็งแน่เบิ่งก้อนอ่าก้อนดินที่เท่าได้คุดขึ้นมาโอเคเนี่เิ่งลักษณะนี้เลยและก็จะเลอกแน่เนะาะเพราะว่าดินมันแข็งและปูพวกปูหน้าปูยังนี่พวกนี้มันจะ หมักความสุมเย็นเนาะมันก็จะเวลาดินแห้งเตมันก็จะคุดหูมันหรือว่าควัดหูมันให้ลงเลือเพื่อให้ถึงยุดที่มันซุมเย็นเนาะนี่นเงลักษณะแบบนี้เลยนี่อี้วันนี้วันนี้ันนี่วันนี้วนีันีนนีันี่น,นนะีกนี้เันนะี้วนนี้วี้วี้วันน้นนน้วน้วนี นะั่นนั่นนั่นมันแล้วเอ้นั่นนั่ดินไปแล้วาตรงนั้นต้นไม้แหมตรนนั้นสูงพอที่ใกล้เลยแน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าในทงหน้าแถวนี้เนาะบรรยากาศตอนเช้าเศร้าเย็นๆนี่ก็จะมีหนุกเนาะหนุกหลายสนิทตัว่านี่เหมือนใกล้ๆทงหน้าแถวนี้มันก็จะเป็นหวยหองกลองหุ่นเนาะจะมีน้ามาใช ก็มาเศร้าวพวกนกมันจะมักมาหากินแถวนี้นะเม็ดเข่าที่มันหล่นลงนะจากที่ชาวบ้านเขาเจ้าได้เกี่ยวเข่าจากบ่านี้มันหล่นลงมันจะมีนกเขานกแซวหรือว่าแล้วอี้ยงต่างๆเนาะมันจะลงมาหากินแถวนี้พวกสัตว์ที่พวกนี้บางทีบางเทือก็จะมีไก่ป่าน้ำเนาะนี่วานเอี่ยงน้านนหรือวดน้าตาลนี้มันยัง,งสมบูรณ์ไปด้วยอนีพยากรอนที่นั่นแหละ เนาะเพื่อนตอนนี้ซเซฟเฮากำลังเป็นควายหนูอยู่เนาะนะจะเป็นหนูใหญ่หนูผูกเซฟกำลังเบิ่งอยู่เซฟปู่เฮาเกเรเฮาจะเป็นเบิ่ร์กมันเป็นแบบไหนควายหนูเนาะนี่นี่คือหญ้าทกินูมันกัดเข้าไปนี่ฮูเขามันเนาะมันจะเป็นปนี่มันหมาดเลยพึ่ง น่าจะคาดว่าจะเมื่อเมื่อวาดนี่เนาะนี่หูมันเี้นี่นี่นี่เราจะเห็นเลยนี่มันนี่อยู่แถวนี้หน้าใหญ่โอ้คันใหญ่เลยนี่นี่หูมันนี่เล่นด้นี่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 นีคือขีดฟอยที่มันกัดเข้าไปเนาะเพื่อนโอเคนี่แหละเขาได้แล้วสำหรับมูเพื่อนคนไหนอยากให้เฮ้ามาหาหนูเนาะเอามี เทคนิคที่จะมาถาเบิ้งได้อยากเบิ้งพวกเขามาระเบิดนูก็กดไล่ใหนนะ้แน่เนาะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพวกเขาที่ซ่องเจเอกเนาะคลิปต่อไปพวกเขาจะมาระเบิดน,น,นูกันนีกันถามใครอยากเบิ้งรอติดตามเนาะคลิปต่อไปเดี๋ยวพวกเขาจะไม่เห็น,หน่ายแต่ว่าตอนนี้พวกเขามาหาปู่เลยบ่ได้มาเห็นเกี่ยวกับนี่พวกนี้เขาจะมาหาชิว่าอย่างไหนมาหาหาข้างหาฟองห้อยมั่นว่ามันมีพอ อ,ดอาดเบิรอตอต่อไปพะจะมาระเบินดน้นยีเบิามันจะเป็นแน่ใดขปิดเายับยยางเบเบ้เห็นพวติตามไวะจะม่เห็นไหนอเคอาพื่อน,นในตอนนี้เนาะพวกเฮาได้ลกลงกันเนาะหลังจากที่พวกเฮ้าได้ขุดปูนาเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปพวกเฮาก็จะไปขุดปูหินที่ที่ห้วยพูหนึ่งมันอยู่ทา้งปุนประมาณว่างสองกิโลเมตรเนาะ เขาชอบจะไปคุดปูหินอยู่นั่นต่อเนาะโอเคคือซึ่งว่าพวกเขาได้ลงกันแล้วเนี่ยพวกเขากำลังไปนีค่คาดว่าจะขึ้นไปทงหน้าทงนั่นเนาะเพราะว่าจะมีปูหินอยู่อาศัายอยู่เขาจะไปคุดปูหินกันหลังจากที่เขาคุดป,ปูหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคไปกันเลยบิดนักหนี้คิดหนี้ เพื่อนๆตอนนี้พวกเราได้มาถึงจุดที่พวกเราจะมาคุดปูหินกันเนาะเช่งว่านี่พวกเรากำลังคุดอยู่เซฟปูเพื่อนตัวปูสินี่มันก็จะเล็กกว่าปูหน้าเนาะสองเท่าเลยหูของมันขนาดความเลิกและกวามใหญ่ของมันก็จะใหญ่กว่าปูหน้าสองเท่าเหมือนกันนี่เซฟเพื่อนกำลังคุดแล้วพวกเราจะคุดเบึงว่ามันจะได้หรือบ่ได้เนาะนี่หูที่พวกเราเห็นเนี่ยมาขุดอยู่โอเคเลองไปบึงเลย อ่าโอเคเบืองเลยเบิ้งความเหลือกของมันวางเซฟผู้ันคุดขึ้นมาเนี่ยเบิ้งดินที่พวกเฮ้าเอาขึ้นมาเนาะในความเหลือกประมาณแต่หนาดินลงไปหู้มันจะอยู่บนนั่นเนาะเวลาคุดลงไปหนาดินเนาะตอนนี้ก็ได้ประมาณของแมตต์หนึ่งแล้วจากหนาดินลงมาพื้นเบิ้งควายดรวยว่า,ด,วาดินเท่าคุดขึ้นมาโอเคอเลยนี่เฉพาะหู้เดียวเท่านั้น ังจากที่พวกเขาพุดแล้วเนาะโอเคเบิ่งสภาพเานี่ยพุดเนี่ยคือก็พุดหนูเลยแต่ยังไม่ได้พอโต,โตเลยตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ตอนนี้เสียบเขา้ากำลังหาบอสแสกำลังไปหาเบิ่งว่าจะมีหรือบอ่โอเคนะพวกเขากำลังไปกันพวกเขาก็จะตามไปด้านหลังไปไปกันอ่าเนี่เยเสือปูเพื่อนคุดถึงแล้วเนาะพิธีพิธันเพื่อนเจ็ดอาหารของเพื่อนเนี่ยลงขึ้นคุดเนี่ยเน่ยลองเบิ่งปูเนี่ตอนนี้เขาถึงแล้วนี่ลองเข้าไปใ,ใกล้เลยเดืกปู เห็นดิวะนี่เห็นแล้วเราวม่เอาแมาตายอยู่นี่มยู่หนึ่งบุคลมุมบุคลเนี้ยงล้ นี่เพื่อนๆนี่เป็นปูแถวได้แง่ก็จะประมาณนี้เนาะลายเติบอยู่จะมีปูหน้าอะไรกับปูหินเนาะตัวหนึ่งสองตประมาณนี้แหละนี่ปูหินสว่าเ้องุดไประยะหนึ่งเท่าน,นั้นมันบ่ไดเนาะมันเป็นยังตสว้าก็มีปูหน้าสํำหองไว้อยู่เนาะเราจะไปย่างกันตอนนี้เซฟปูมันกำลังไปตัดไหมเพื่อจะมาเสียบปูเนาะ อนมันรอแลโอเมาโเคหลังจากพี่พวกเขาได้เห็ุไม่ไม่ปีกเนาะปีกฟูแล้วจะมาปีกอันนี้เนี่ยเซฟะเห็อนด้จะปีกฟูกัน

โอเคหลังจากที่เขาจะย่างปูแล้วเนาะพองก็จะมาตำน้ำจิ้มกันนี่นี่กระเทียมเทียมเราจะใส่ไปสองเม็ดเนาะโอเคนี่แหละโอเคนี่นี่เป็นน้ำตาลของหมู่บ้านของเขาเนาะที่ข้าเจ้าน,นะบ้านเขาจะเห็ดตาลน,น้ำน้ำตาลสดจากต้นตาลเลยพอข้าเจ้าได้มาข้าเจ้าจะมาต้มในกาเี่ยวจนได้เป็นก้อนแบบนี้ นี่แหละน้ำตาลสดนี่คือน้ำตาลจากต้นตาลเลยมันจะมาใส่นี่น้ำจิม้มเขาแลเสเซบใส่แล้ว สิ่งที่ขาดมาได้ในการในน้ำจิ้มเฮาคือบั่องนา่าและบังนา่าสดๆเฮาเด็ดมาจากสวนเลยเอ๊ะขนาดนี้จะนนนใส่เลยก่อนอื่นเราต้องใส่ผ้าเนาะ หลังจากที่พวกเฮาได้เห็ดย่างปูย่างนั้นแล้วเนาะเขาจะมากินกันนี่แหละนี่คือผลงานของเฮานี่เนี่หอมเลยนี่แหละนี่เขาจะมากินกันแ <ไป S 2> นนอร์แก,กเลยนี่แหละนี่เกล้ใกล้เลยนี่มันปูเนี่ยจะมาซีมกันเป็นยังไงนี่ อแซ่บยอดเลยเบ่งแต่ละคนเบ่งเซฟกินนี่เราจะมาลองกินมันปูเบ่งมันปูมันจะเป็นยังไงลองเลยเดีเ๋ยวเราเท่ากันกินเลย ยวงแสบเลยเหมเนแบบโอ้โหเหแล้วนี่มันปูนี่คือมันปฟูฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงว่ามันกรอบขนาดไดยอดเลย Ừ. À, Nên số thai này khó khọp chạy xong là mua bán có đây thì bên kim chốt nó ถามเมืองได้ที่มันกี่บันนี่ขากดตื่นใจแนะ่แหละที่จำคัญอย่าลืมกดติดตามพวกเราที่ช่องเจเคและอย่าลืมกดกระดิ่งทานจะผ่านโซ่เวลาพ่ออัพิปใหม่ๆลงสำหรับวันนี้ขอกล่าเขาวาขเขาขใจ